แหล่งธรรมะ วัดป่าภูฝาง ถ้ำใหญ่กว้างเอราวัณ สวนสวรรค์มีกล้วยหอมทอง แพล่องอ่างผาวัง ที่ตั้งสำนักงาน เลขที่ 201 หมู่ 1 ตำบลวังทอง อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู ห่างจากอำเภอนาวัง 3.4 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดหนองบัวลำภู 45 กิโลเมตร พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 100.86 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 62,549 ไร่ การปกครองอาณาเขตตำบล ทิศเหนือ ติดต่อตำบลนาแก อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู ทิศใต้ ติดต่อตำบลผาสามยอด อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ทิศตะวันออก ติดต่อตำบลนาเหล่า อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู ทิศตะวันตก ติดต่อตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย จำนวนประชากรประมาณ 10,000 คน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ดินสปก.ที่มีเอกสารสิทธิ์ และพื้นที่กรมป่าไม้ ภูมิประเทศเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเนินเขาสลับที่ราบสูง สภาพทางสังคม ด้านการศึกษา ดังนี้ 1. มีโรงเรียนของทางราชการจำนวน 7 แห่ง 2. มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาเจริญ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไทยนิยม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดจอมณี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดถ้ำเอราวัณ ด้านสาธารณสุข มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 2 แห่ง แหล่งท่องเที่ยวตำบลวังทอง 1. วัดป่าภูฝางสันติธรรม 2. ถ้ำเอราวัณ 3. อ่างเก็บน้ำห้วยผาวัง 4. สวนองุ่นบ้านสวนสวรรค์ การประกอบอาชีพเกษตรกรรมแบ่งเป็น 3 ประเภท คือ 1. การปลูกพืช ได้แก่ อ้อย ข้าว ผัก 2. การเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ ไก่ หมู วัว 3. การประมง ได้แก่ การเลี้ยงปลา สินค้าและผลิตภัณฑ์เด่นของตำบล กล้วยหอมทอง ผักปลอดสารพิษ สวนทุเรียน ผลงานกิจกรรมที่โดดเด่น องค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง
โครงการปลูกป่าชุมชน โครงการอบรมเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ โครงการฝึกอบรมอปพร โครงการฝึกอบรมอาชีพ โครงการอบรมทำปุ๋ยอินทรีย์ โครงการสอนเด็กว่ายน้ำ โครงการคัดแยกขยะชุมชน
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว โครงการปั่น แชะ ชิม ช็อป โครงการอบรมเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ประเพณีงานขึ้นเขาไหว้พระ ถ้ำเอราวัณ